ฤดูกาลไหนต้องระวังปลวกมากที่สุด ในหนึ่งปีมีหลายฤดู แต่จะมีฤดูไหนหรือไม่ที่ต้องให้ความสนใจเฝ้าระวังปลวกมากที่สุด ปลวกชอบความชื้น ดังนั้นฤดูฝนจึงเป็นช่วงที่ต้องระวังปลวกเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูฝนจนถึงต้นฤดูหนาว ที่มีความชื้นดินสะสมจนเข้าสู่เดือนมกราคมถึงต้นเมษายนของทุกปี เราอาจเห็นแมลงเม่าบินวนไปมาในบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วแมลงเม่าก็คือปลวกที่โตเต็มวัยและกำลังออกมาสืบพันธุ์นั่นเอง แล้วเราจะป้องกันยังไงดีล่ะ เมื่อแมลงเม่าออกอาละวาด ทุกบ้านต่างหวาดกลัวว่าบ้านตัวเองปลวกขึ้นแล้วหรือยัง ทุกคนลองสังเกตว่าแมลงเม่าที่พบเจอในบ้านปริมาณเท่าไหร่ ถ้ามีสักหลักสิบก็ยังพอเบาใจได้ค่ะ ส่วนใหญ่ปลวกยังไม่ขึ้นบ้านเราแน่นอน แต่บ้านใกล้เคียงต้องมีหลังใดหลังหนึ่งมีปัญหาปลวกขึ้นแล้ว บ้านเราก็เตรียมป้องกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากพบแมลงเม่าเป็นร้อยเป็นพันในบ้าน และยิ่งบินออกมาจากในบ้านด้วยแล้ว ฟันธง 100% บ้านคุณเจอปัญหาปลวกแล้วค่ะ รีบตรวจสอบตามจุดเสี่ยงในบ้านได้เลย และเมื่อเจอแล้วก็ห้ามฉีดเองนะคะ ให้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญมาจัดการให้จะดีที่สุด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนหมั่นตรวจสอบบ้านว่ามีส่วนไหนที่ควรซ่อมแซม เพื่อไม่ให้แมลงเม่าเล็ดลอดลงไปสร้างรังใต้บ้าน การป้องกันปลวกทุกปีก็ยังสำคัญกับบ้านเราอยู่นะคะ กรีนโฮมพร้อมให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องปลวกฟรี แอดไลน์หรือเลือกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ